สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nada Paradise วันนี้นะคะน้องดาค่ะก็มีเสื้อผ้ามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะน้องดาคิดว่านะคะเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักแบรนด์นี้กันอยู่แล้วนะคะถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวน้องดาจะบอกให้นะคะว่าเป็นแบรนด์อะไร 1 2 3 แบรนด์ Miss Megan นะคะ ตอนนี้นะคะ Miss Megan นะคะก็มีคอลเลกชันใหม่นะคะซึ่งน้องดาจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะทั้งหมด2แบบ4สีด้วยกันนะคะแบบที่1นะคะก็คือแบบคอกลมนะคะแบบที่2นะคะก็คือแบบคอจีนค่ะเรามาดูสีกันเลยดีกว่าว่ามีสีอะไรกันบ้างสีแรกนะคะสีดำค่ะ สีที่2นะคะสีชมพูหวานๆนะคะสีที่3นะคะสีม่วงค่ะสีม่วงแบบหวานๆนะคะและสีสุดท้ายนะคะสีแดงแรงฤทธิ์นะคะอันนี้นะคะที่น้องดาใส่อยู่จะเป็นแบบคอจีนนะคะต้อนรับเปิดตรุษจีนเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเนื้อผ้าและก็ detail นะคะเป็นแบบไหนเดี๋ยวน้องดาจะมาพูดให้ฟังนะคะเนื้อผ้านะคะมีความกระชับตัวมากๆเลยนะคะและก็ยังเป็นผ้าที่สามารถยืดหยุ่นได้ด้วยนะคะเดี๋ยวน้องดาจะโชว์ให้ดูนะคะนี่นะคะอุ้ยยังไม่ขาดเลยอะแบบยืดมากๆเลยนะคะเนี่ยดีมากๆเลยนะคะและเนื้อผ้านะคะมีความนุ่มด้วยนะคะเดี๋ยวน้องดาจะมาโชว์ detail เลยละกันดูสิคะเพื่อนๆทางชุดแล้วก็กางเกงนี่ค่ะมีแถบ2แถบสีขาวนะคะยาวทำให้ขาเรานะคะดูเรียวยาวมากๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวน้องดาจะพาไปเลือกรองเท้ากันค่ะจะได้รู้ว่าชุดนี้ควรใส่กับรองเท้าคู่ไหนดี มาดูกันนะคะว่าน้องดาจะเลือกรองเท้าคู่ไหนกันช่วงนี้นะคะน้องดาไม่ค่อยมีรองเท้าใส่เลยอะค่ะ เรามาเลือกกันเลยดีกว่า คู่ไหนดีนะ น้องดาว่าน้องดาเอาคู่นี้ดีกว่าค่ะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะน่ารักมากๆเลยเพราะว่าน้องดาคิดว่านะคะมีสีครีมแล้วก็มีสีแดงด้วยนะคะเดี๋ยวน้องดามาใส่เลยดีกว่า ชาดา เสร็จแล้วนะคะยิ่งใส่แล้วดูสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจชุด Miss Megan Collection ใหม่นี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page Miss Megan ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมไปสั่งกันเยอะนะคะ บ๊ายบาย